สวัสดีทุกท่านด้วยนะจ้า ท่านกำลังรับชมคุณกาย Channel นะฮะ ก็โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Adpocket อีกแล้วนะฮะ ก็คลิปนี้ไม่ได้มาทำอะไรครับนะฮะ ก็คลิปที่แล้วเนาะก็มีหลายคนก็สอบถามมานะฮะว่าแลก point อย่างไรนะฮะ แลก point อย่างไร อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้แต้มผมก็มีระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาแลกแต้มให้ดูแล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมเองก็อยากจะทำอะไรให้มันสุดไปสักทางหนึ่งเพราะว่าผมก็ไม่ได้แลก point ให้ดูเลยนะในคลิปที่แล้วเนาะแต้มสะสมผมยังไม่พอนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาทำการสอนแลกแต้มสะสมให้ดูแล้วกัน อ่ะ อย่างตอนนี้ผมมีอยู่แต้มสะสมทั้งหมดนะฮะ มีอยู่ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเอ้ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้านะฮะ ก็แปลเป็นเงินจริงๆก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน กว่าบาทนะฮะ โอเคนะครับ ก็ สะสมไปเรื่อยๆนะฮะ point นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายคนที่โหลดไปด้วยนะฮะ แต่ผมว่าแอปนี้มันเจ๋งจริงนะ จริง ๆ นะครับผม เจ๋งจริงนะฮะ ก็ใครสนใจก็โหลดอ่า ใต้ description ได้เลยนะฮะ ได้อ่าแต้มสะสมได้เข้า สี่ร้อย นะครับผม ถ้าเอาลิงก์ของผมไปนะ โอเค นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาแลกกันเลยดีกว่านะฮะ ก็อันนี้แลกเปลี่ยนในคอมนะฮะ คือมันเล่นในมือถือแต่ผมใช้แอปพลิเคชันที่จำลองมือถือในคอมเอานะครับ เพราะว่า Android ไม่สามารถแชร์ภาพมาบนหน้าจอคอมได้นะจ๊ะ โอเค แล้วก็ Adpocket ก็อย่างที่รู้กันนะครับ มีในเฉพาะ Android เท่านั้นนะจ๊ะ โอเค มา นะครับ ก็วันนี้ที่ผมจะมาแลกก็เป็น True Wallet นะครับผม True Wallet คืออะไรนะฮะ มันเป็นเหมือนกระเป๋าตังค์ บนอ่าโลกออนไลน์ฮะ แต่คือมันเป็นของ True อะนะครับผม ก็คือเราเขาจะให้เราแลกแต้มอันเนี้ยนะฮะ อ่า ไปใน True Wallet อีกที อ่า ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวผมอธิบายเรื่อง True Wallet อีกทีแล้วกันเนาะ โอเค มา นะครับ เดี๋ยวผมจะแลกไปก่อน หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะฮะผม นะเขาบอกว่าแต้มที่ต้องการแลกเนี่ยนะฮะ ก็คือ หมื่น นะครับผม รู้สึกว่า True Wallet เนี่ย จะมีให้อ่าแลกเป็น หนึ่งพัน บาท สามร้อย บาท แล้วก็ ห้าร้อย บาทนะสามราคานะฮะ โอเคเขาก็เราก็กดไปเลยกดเพื่อแลกแต้มเป็นเงินนะครับผมนี่เขาบอกนี่ไง Wallet by True Money นะครับ เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือใช้ได้ทุกเครือข่าย เอ ไอ เอส ดี แท็ก หรือ True Move ก็สามารถใช้งานได้นะฮะ คือเมื่อเราแลกไอ้เงินตัวตัวแต้มนี้เข้าไปใน True Wallet ฮะ เราสามารถซื้อแอป ซื้อสติกเกอร์ไลน์หรือซื้อของในเกมได้ จ่ายบิลหรือช็อปออนไลน์ได้ โอนเงินเข้าธนาคารเราได้เลย คืออย่างเช่น ผมแลกไป ห้าพันเนี่ย ผมก็โอน พอเข้า Wallet ปุ๊บ ผมก็โอนเข้าธนาคารผมไปเลยอะไรประมาณนี้ หรือจะซื้อซื้อบัตร True Money ไป เติมเงินมือถือคุยกับกิ๊กเล่นเกมอะไรก็ได้นะฮะ อ่า นะครับ มา เขาบอกว่าท่านจะได้รับเงินภายในสองวันทำการถัดไปจันทร์ถึงศุกร์นะครับ วันนี้ที่ผมแลกเป็นวันอังคาร มาความจริงมันก็วันจันทร์นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ตีสี่แล้วตีสี่ของวันอังคารนะฮะ โอเค ผมก็น่าจะได้ประมาณวันพฤหัสนะ เดี๋ยววันวันพฤหัสก็น่าจะได้ดูคลิปนี้กันแล้วนะฮะ โอเค กดแลกเพื่อแลกแต้มเป็นเงิน อ่ะ ตอนนี้เราก็กรอกเบอร์มือถือเราไป ผมขอเซนเซอร์แป๊บ <laughs> โอเคนะฮะ โอเคอ่ะแล้วเรากดแลกไปนะครับยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะฮะอ่า แล้วเราก็รออันนี้ครับ ยืนยันไปเลยนี่เขาก็บอกว่าถ้าได้ทำการแลกแต้มเรียบร้อยแล้วระบบจะทำการอนุมัติการแลกแต้มและเติมเงินเข้าบัญชี Wallet by True Money ของท่านภายในสองวันทำการ หมายเหตุสำหรับผู้เล่นที่ได้รับแต้มมาอย่างไม่ถูกต้องทางทีมงานจะขอระงับ ไอ ดี และไม่อนุมัติการแลกแต้มอะไรประมาณนี้นะครับผมอืม เราสามารถกดดูรายละเอียดได้นะนะครับว่าแลกไปที่เบอร์ไหนอะไรอย่างนี้นะฮะ หรือว่า เราจะมาแลกต่อเลยก็ได้นี่พอแลกไปปุ๊บแต้มสะสมก็จะลดมาแล้วนะครับอะไรประมาณนี้อ่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูทางส่วนของ True Wallet อีกทีแล้วกันนะพอเมื่อแต้มเข้าไปเดี๋ยวผมแลกให้หมดเลยห้าอ่าห้าหมื่น เอ้สี่หมื่นที่เหลือเนี่ยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอ้ยเหมือนผ่านไปไม่ถึงสองวันเลยนะฮะวันวันกว่าๆเองนะครับผมก็ ตอนนี้เขาก็โอนเงินเข้ามาให้เรียบร้อยเลยนะฮะสำหรับ Adpocket เห็นไหมนี่ไงเขาบอกว่า เราได้รับการ add เป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทจาก Adpocket นะฮะในบัญชีเราก็ได้เท่านู้นเท่านี้เท่านั้นอะไรประมาณนี้นะฮะ ผมว่าเยอะเหมือนกันนะนะครับผมนี่ไงเขาก็บอกมาแล้วนะฮะซึ่ง ตัวเงินเนี่ยนะฮะเขาโอนไปให้ที่ไหนนะครับผมอย่างที่เรากรอกเบอร์เราไปนะฮะคือเราต้องไปดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Wallet by True Money มาก่อนนะครับผมหรือว่า True Wallet อะไรที่ผมเรียกนะฮะ อ่านะครับผมก็อันนี้ผมขออธิบายในอ่า iPhone นะซึ่งแอปไอ้ Wallet เนี่ยนะฮะมีทั้ง Android และ iPhone เหมือนกันนะฮะแต่ว่า Adpocket เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ใน ตัว Android อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมอ่าก็ใครสนใจ Adpocket นะฮะก็โหลดได้เลยที่ใต้ description นะครับผมเพราะว่าถ้าไปดาวน์โหลดเองนะฮะใช้ลิงก์ดาวน์โหลดผมเนี่ยจะได้แต้มเยอะกว่าถ้าไปดาวน์โหลดเองเนี่ยจะได้สามร้อย point แต่ว่า ซึ่งเป็นมูลค่าประมาณสามสิบบาทถ้าใช้ลิงก์ผมเนี่ยจะได้สี่ร้อย point นะฮะก็ได้ไปเลยสี่สิบบาทนะฮะอ่าค่าแรกเข้าอะแหละนะฮะ โอเคนะครับเราก็พิมพ์หาไปนะฮะอ่าว่า wallet นะครับนี่ by True Money นะครับผมแล้วเราก็ดาวน์โหลดไปนะฮะก็จะมีพอเราโหลดดาวน์โหลดเสร็จนะฮะแล้วตอนเข้าไปเนี่ยก็จะมีการสมัครอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะไม่เสียตังค์หรอกนะฮะก็เป็นเหมือนการสมัครพื้นฐานทั่วไปของแอปพลิเคชันนั่นแหละนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราผมเปิดก่อนนะฮะขอเซ็นเซอร์ทั้งชื่อแล้วก็อ่ารหัสผ่านนะครับผมโอเค นะครับตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะฮะของ Wallet นะครับอ่า Wallet ของ True แหละนะฮะเรียกง่ายๆคือขอเรียกว่า True Wallet นะฮะนี่เขาก็จะบอกเลยฮะว่าเงินเนี่ยเข้ามาแล้วนะมีทั้งหมด ห้าพัน บาทอะไรประมาณนี้นะฮะอ่า นะครับผม ทีนี้แหละนะฮะก็ถึงเวลาที่เราเรารอคอยนะฮะ <laughs> รอคอยกันจริงๆนะครับรอคอยกันจริงๆนะฮะ จะเอาเงินไปทำอะไร <laughs> นะครับแอปนี้นะฮะคือหลายคนอาจจะบอกว่าทำไมต้องเอาเข้าในแอปนี้คือมันเป็นเหมือนกระเป๋าตังออนไลน์ฮะของ True นะครับผม ประมาณนั้นนะเอาตามความเข้าใจผมเป็นเหมือนกระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์กันแหละนะฮะ ก็เป็นเป็นบัญชีชนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งได้ Adpocket เนี่ยเขาก็จะโอนให้เราเข้ามาในทางนี้ตลอดนะครับผมถ้าเราสะสม point พอถึงจำนวนเนี่ยเขาก็จะโอนเข้ามาในนี้นะฮะ ทีนี้แหละนะครับเราก็จะเลือกได้ทำหลายหลากหลายแบบแล้วนะฮะไอเติมเงินเข้า wallet เนี่ยผมว่าเราไม่น่าจะได้ใช้นะครับมาดูส่วนของข้อโอนเงิน โอนเงินนี้ก็คือจะมีให้เลือกสามแบบนะก็เป็น wallet คือโอนให้ True Wallet อื่น นะครับผม M-Pay นะฮะแล้วก็โอนเข้าธนาคารนะฮะก็แล้วแต่เลยว่าธนาคารปลายทางของเราคืออะไรนะฮะ กรุงเทพไทยพาณิชย์กสิกรนะฮะ หรือแล้วก็ใส่จำนวนเงินไปนะฮะเดี๋ยวมีค่าธรรมเนียมราคาสิบห้าบาทก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับผมก็ พื้นฐานอยู่แล้วนะฮะการโอนเงินธนาคารก็จะต้องมีค่า ธรรมเนียมอยู่แล้วนะครับผม โอเคต่อมานะฮะจ่ายบิลนะฮะก็สแกนบิลได้เลยนะฮะถ้าเราอยากจ่ายบิลแบบทันทีเลยแบบโอ้โหไม่ไหวและติดค่าเน็ตมาประมาณหลายล้านเดือนแล้ว เวอร์ไปหลายล้านเดือน <laughs> เราก็สแกนบิลจ่ายแม่งเลยนะฮะหรือว่าเลือกบิลตามประเภทก็ได้ครับนะฮะเราก็จ่ายไปค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่างวดบัตรเครดิตการประปาไฟฟ้านครหลวงแล้วก็ค่าบัตรเครดิตตึ๊ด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 แล้วแต่นะฮะ ตามสบาย <laughs> แล้วก็ top up and buy นะฮะก็จะเติมเงินมือถือก็ได้นะครับเติมเงินมือถืออะไรต่างๆซื้อบัตรสด True Money ซื้อสติกเกอร์ลงสติกเกอร์ไลน์ซื้อไอเทม Facebook อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ นี่นะครับก็มาอธิบายให้ดูคร่าวๆนะสำหรับวิธีการโอนเงินจาก Adpocket นะฮะเอโอนแต้แลกแต้มจาก Adpocket เนี่ยนะฮะเปลี่ยนมาเป็นเงินใน True Wallet แล้วก็เอาไปใช้งานต่างๆนะครับผมอ่า โอเคครับนะฮะก็ใครสนใจก็อย่างที่บอกไปนะฮะก็ดาวน์โหลดได้เลยใต้ description ได้สี่ร้อย point นะครับผมมากกว่าเดิมตั้งหนึ่งร้อย point นะฮะเพิ่มมาตั้งสิบบาทถือว่าเยอะนะนะครับผม โอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย